รถเวฟ R125 นะครับ มาในอาการคือขับมาอยู่ดีๆ แล้วรถก็ดับกลางอากาศไปเลยนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ นี่ครับ เปิดกุญแจไฟมาอะไรมานะครับ น้ำมันเครื่องมีนะครับ รถไม่เกี่ยวกับเครื่องนะครับ พอมา เปิดดูหัวเทียนแล้วคลิปดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ ช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญครับ พอเปิดหัวเทียนออกมาแล้วนะครับ เช็คเบื้องต้น ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟมาที่หัวเทียนนะครับ เนี่ยยันขาสตาร์ทไม่มีมานะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีไฟมานะครับ แล้วจะเช็คยังไงต่อครับ เมื่อไม่มีไฟมา ก็นี่ครับ เบื้องต้นนะครับ เราเช็คตรงนี้เส้นนี้ว่ามีไฟมาไหม โดยการ เขี่ยนะครับ เขี่ยที่ตัวรถหาสายไฟแล้วก็เขี่ยอย่างนี้ครับ ยันขาสตาร์ทแล้วเขี่ยนะครับ ไม่มีไฟมาครับ ตรงนี้ไม่มีไฟมานะครับ ยังฟันธงไม่ได้นะครับว่า เป็นที่คอยหัวเทียนหรือเปล่านะครับ เพราะไฟไม่มาตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ ให้เช็คตรงนี้ครับ นี่ครับ สีเขียวนี่ครับ สีเขียวนี้เป็นสายดินนะครับ ตรงนี้เป็นไฟแช่ครับ มีไฟมาไหมไฟแช่ครับ ไฟแช่มีไฟมานะครับ เสร็จปุ๊บ เส้นนี้เป็นเส้น มาจาก pusher นะครับ ตรงนี้ เส้นนี้นะครับ จากกล่อง CDI นะครับ ตรงนี้ออกไปหาเส้นนี้ครับ ก็คือเส้นไปหาคอยหัวเทียนนะครับ เราเช็คเส้นนี้นะครับ ว่ามีไฟมาไหมเนี่ยคือเส้นนี้ไม่มีไฟออกมานะครับ แต่มีไฟเข้านะครับ นี่ มีไฟแช่ แต่ไม่มีไฟออกจากกล่อง CDI มาหาคอยหัวเทียนนะครับแล้วจะเช็คไงต่อครับ ข้ามมานี่เลยครับ นี่ครับ เราต้องมาเช็คตรงนี้ดูนะครับ ก็คือ สายของ pusher ครับ pusher มีหน้าที่อะไรล่ะครับ มีหน้าที่ ประมาณว่ารอบของแม่เหล็กหมุนไป พอได้จังหวะเขาจะทำการ ไปสั่งให้กล่อง CDI นี่ครับ กล่องตัวนี้นะครับ ปล่อยไฟออกไปหาหัวเทียนก็คือเส้นนี้ครับ นี่ครับ เส้นที่ไปหาคอยหัวเทียนนะครับนี่คือ pusher นะครับเวลาแม่เหล็กเขาหมุนไปได้จังหวะนะครับ เขาก็จะสั่งไฟออกตรงนี้ครับ สั่งไฟ ออกไปหาคอยหัวเทียนตรงนี้นะครับ เราก็มาเช็ค ว่า pusher เขาทำงานปกติหรือไม่นะครับนี่คือสาย pusher ครับ วิธี เช็ค ว่า pusher coil ทำงานปกติหรือไม่หรือว่า สภาพดีหรือไม่ดีนะครับ มีหลักการอย่างนี้ครับมีวิธีเช็คอย่างนี้ครับ ก็คือหมุนมิเตอร์ ไปที่ค่าโอห์มครับ จะหมุนเท่าไหร่ก็หมุนไปครับแล้วแต่ชอบ ผมเอาเป็น 2M ครับหมุนสุดเลย นะครับ pusher coil เราต้องรู้ค่าเขาด้วยนะครับว่าค่าเขาเท่าไหร่ รถเวฟ R125 คาบูนะครับ ค่าเขาจะอยู่ประมาณ150ไปถึง250ถ้าผม วัดที่ดิน จิ้มที่ดินแล้วก็จิ้มที่ ตัวสาย pusher coil ถ้าไม่ขึ้น แปลว่าเสียครับหรือว่าอาจจะมีสายไฟขาดหรืออะไรก็แล้วแต่สายไฟขาดใน คือต้องมีอะไรผิดปกติถ้าไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าขึ้นเกิน250ก็เสียอีกแหละครับ เพราะฉะนั้น pusher coil ดี จะต้องอยู่ มีค่า150ถึง250เท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาวัดกันครับ เคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ให้เป็นศูนย์ก่อนครับ วัดครับ นี่ สาย ไฟ จิ้มนี่นะครับสายดินจิ้มดินครับ ดูที่มิเตอร์ครับ ไม่ขึ้นครับ โอเคครับ ไม่ยอมขึ้นนะครับ มิเตอร์ปกติ แต่จิ้มแล้วไม่ขึ้น เคลียร์แล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ให้ มั่นใจได้เลยว่า pusher coil มีปัญหาครับมีปัญหาแบบไหน ต้องรื้อออกมาดูครับเมื่อรื้อออกมาดูแล้วถ้าเกิดสาย นั่นนี่นั่นสายนั่นนี่ขาดในเราก็ทำการแก้ไข หรือเปลี่ยนออกไปเลยถ้าเสียหายนะครับ ถ้าวัดแล้วเกิน สายไฟขาดเรา ขาดในแล้วเราแก้ไขแล้วมาวัดใหม่ถ้าอยู่ใน150ถึง250ก็ใช้ได้ครับถ้าเกินก็คือต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับหรือไม่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนใหม่ออกไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่า แก้ตรงนี้แล้ว ไฟจะมาหรือเปล่านะครับโอเคครับ นี่นะครับรื้อออกมาแล้ว มาเช็คกันนะครับ ว่ามีสายไฟขาดไหม ดูที่มิเตอร์นะครับ นี่นะครับ สาย ออกนะครับ ไม่ขาดนะครับไม่มีขาดในนะครับ ว่าเอาดอกพอ นี่สายดินนะครับ วัดดินนะครับ วัดดินว่าขาดไหม โอเคครับสายไม่มีขาดในนะครับ สายไม่มีขาดในนะครับนี่วัดให้ดูครับ ทีนี้เรามาวัดหาค่าโอห์มนะครับ หมุนไปที่ 2M เลยนะครับผม นี่นะครับ วัดครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ สรุปให้เลยนะครับ สรุปให้เลยนะครับว่า สับไปสับมาไม่ขึ้นสรุปให้เลยนะครับ pusher coil เสียครับเดี๋ยวจะไปซื้อมาเปลี่ยน แล้วจะมาวัดให้ดูนะครับว่าของใหม่ มีค่าเท่าไหร่นะครับโอเคครับ นี่นะครับ ได้ของใหม่มาแล้วครับ pusher coil เดี๋ยวมาวัดกันครับ ของเก่าไม่ขึ้นนะครับของใหม่เป็นไงครับ ขึ้นนะครับ257นะครับ โอเคครับส่วนของเก่าไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน แล้วมาดูกันว่าไฟจะไปหัวเทียนหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวบัดกรีเข้าไปครับแทนตัวเก่านะครับ แล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาวัดดูนะครับ ค่าเขาต้องขึ้นนะครับต้องขยับนะครับ ตัวเลขจะต้องขึ้นนะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ217นะครับ อย่างนี้ไฟมาหัวเทียนแน่นอนครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะต่อแล้วเดี๋ยว ไปสตาร์ทดูนะครับ ขึ้น217นะครับเมื่อประกอบเข้าไปแล้ว นี่นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วดูไฟที่หัวเทียนนะครับว่ามาไหมจากที่ไม่มานะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กล้องเห็นไหม เห็นไหมครับไฟมาแล้วอย่างนี้ติดแน่นอนครับ ใส่หัวเทียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันครับว่าสตาร์ทจะติดไหมเปิดสวิตช์กุญแจ ติดแล้วนะครับ สรุปให้นะครับ ฝากเป็นแนวทางให้กับน้องๆมือใหม่ นี่ครับสาเหตุ พัดเชือกเสียนะครับเลยทำให้ไฟไม่ออกหัวเทียนครับ สวัสดีครับ